สวัสดีค่ะ เจี๊ยบเองนะคะ จากช่อง Sharing Tales ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาค่ะกับบทที่ สาม ของ Treasure Island นะคะ ถ้าเกิดแปลผิดพลาดอ่าอ่านผิดพากผิดยังไง ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ตามฟังกันนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ลองฟังก่อนก็ได้ ถ้าถูกอกถูกใจก็ไปย้อนฟังคลิปที่แล้วก่อนก็ได้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะถูกใจนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ เอาละค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ กับบทที่สาม The Black Spot จุดมรณะ หมายเรียกจากความตาย ประมาณเที่ยงวันผมเดินไปที่ห้องกัปตันพร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็ยา สภาพของเขาเหมือนกับที่เราจากมาทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าเขาดูเหมือนจะนอนหัวสูงขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ดูอ่อนแอ แต่ก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน กัปตันพูดด้วยเสียงแหบแห้ง พร้อมกับสายตาที่วิงวอนว่า จิม แกเป็นคนเดียวที่ยังพอไว้ใจได้ แล้วแกก็รู้ดีว่าฉันดีกับแกมาตลอด ไม่เคยมีที่ฉันไม่ให้แกสี่เพนนี ตอนนี้แกเห็นแล้วว่าฉันกำลังแย่ โดนทอดทิ้งจากทุกคน จิม แกช่วยเอาเหล้ารำมาให้ฉันสักแก้วได้ไหม แต่คุณหมอ ผมยังไม่ทันพูดจบ กัปตันก็แทรกขึ้นมาแล้วก็สาปแช่งคุณหมออย่างเต็มที่เลย ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่า ไอ้หมอนั่นมันก็แค่ไอ้พวกอ่อนหัด ไอ้หมอนั่นมันจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตคนบนเรือ ฉันเคยไปอยู่ในทะเลที่ร้อนระอุเหมือนนรก เพื่อนร่วมเรือตายกันเป็นเบือ เพราะโรคไข้เหลือง แผ่นดินสั่นสะเทือนเหมือนคลื่นทะเล ไอ้หมอนั่นมันจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับที่แบบนั้น แล้วฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ได้โดยเหล้ารัม มันคืออาหารและมันก็คือเครื่องดื่ม มันคือชีวิตของฉัน ถ้าตอนนี้ฉันไม่ได้ดื่มมัน ฉันก็จะเป็นแค่ซากเรือเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้บนฝั่ง ถ้าฉันตาย แกกับไอ้หมออ่อนหัดนั่นต้องรับผิดชอบ จากนั้นเขาก็พูดต่อไปอีกสักพักด้วยคำสาปแช่งต่างๆนานา เขาพูดด้วยเสียงอ้อนวอน แล้วก็บอกว่า จิม ดูสิ นิ้วมือของฉันมันสั่นไปหมดแล้ว ฉันห้ามมันไม่ได้เลยเห็นไหม ฉันไม่ได้ดื่มมาทั้งวันแล้ว ฉันบอกแกแล้วไง ว่าหมอนั่นมันงี่เง่า ถ้าฉันไม่ได้ดื่มเหล้ารัมสักนิดนึงนะจิม ฉันจะต้องเจอเรื่องที่น่ากลัว ฉันเริ่มเห็นมันแล้ว ฉันเห็นฟลิน ฉันเห็นฟลินอยู่ตรงมุมนั้นน่ะ อยู่ข้างหลังแกเลย เห็นชัดแจ๋วเหมือนตัวอักษรบนกระดาษ แล้วถ้าฉันจะต้องเจอกับเรื่องที่น่ากลัว ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชน ฉันจะโวยวายให้ร้านพังไปเลย หมอเองก็บอกว่าแก้วเดียวก็ไม่เป็นไรไง ฉันจะให้เหรียญทองแกหนึ่งเหรียญเลยจิม สำหรับเหล้ารำแค่แก้วเดียว เขายิ่งพูดก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทำให้ผมกังวลมากเพราะว่าพ่อของผมอาการก็ไม่ดีเอาซะเลยในวันนั้นพ่อของผมต้องการความเงียบสงบแต่ผมก็คิดว่าคำพูดของคุณหมอที่เขาอ้างถึงมันก็มีเหตุผลแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกไม่พอใจกับการที่เขาจะติดสินบนผมด้วยผมก็เลยบอกเขาว่าผมไม่ต้องการเงินของคุณหรอกผมจะเอาเงินที่คุณค้างพ่อของผมมากกว่าผมจะเอาให้คุณแก้วเดียวเท่านั้นนะแล้วผมก็ไปยกเหล้ารำมาให้เขาเขาก็รีบคว้ามันไปดื่มจนหมดแก้วอย่างตะกละตะกรามพอดื่มเสร็จเขาก็บอกว่าอืม ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วแล้วแล้วหมอนั่นบอกไหมว่าฉันจะต้องนอนอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนผมก็บอกเขาไปว่าอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ครับร้องอย่างตกใจว่า บ้าที่สุดหนึ่งสัปดาห์ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ พวกมันจะต้องเอา Black Spot มาให้ฉันแน่ๆไอ้พวกงี่เง่าที่เก็บสมบัติตัวเองไว้ไม่ได้และอยากจะมาขโมยของคนอื่น นี่มันไม่ใช่การกระทำของคนเรือที่แท้จริง แต่ฉันก็เป็นคนประหยัดฉันไม่เคยใช้เงินแบบสิ้นเปลืองหรือทำหายเลยนะ ฉันจะหลอกพวกมันได้อีกครั้งฉันไม่กลัวพวกมันหรอกฉันจะทำให้มันเสียแผนอีกครั้ง ขณะที่เขากำลังพูดอย่างมีชีวิตชีวาเขาก็พยายามลุกขึ้นจากเตียงอย่างทุลักทุเลมือของเขากำแน่นที่ไหล่ของผมจนผมมาแทบจะร้องออกมาขาของเขาลากเป็นเหมือนของที่ไร้น้ำหนักคำพูดของเขาดูขัดกับน้ำเสียงที่อ่อนแรงอย่างน่าเศร้าเขาหยุดชั่วครู่เมื่อเขานั่งอยู่บนขอบเตียงได้สำเร็จแล้วเขาก็กระซิบกับผมว่าไอ้หมอนั่นมันทำให้ฉันเจ็บ หูของฉันมันอื้อไปหมดแล้วหูของฉันมันอื้อไปหมดแล้ว พาฉันกลับไปนอนหน่อย พาฉันกลับไปนอน ก่อนที่ผมจะช่วยอะไรเขาได้มากไปกว่านั้นน่ะเขาก็ล้มกลับไปนอนที่เดิมแล้วก็นอนนิ่งไปสักพักแล้วในที่สุดเขาก็พูดกับผมว่าจิม วันนี้แกเจอคนเรือคนนั้นไหมผมก็ถามเขาว่าคุณหมายถึง Black Dog หรอครับอ่า Black Dog มันเป็นคนเลวแต่คนที่อยู่เบื้องหลังมันน่ะเลวกว่านั้นอีกถ้าฉันหนีไปไหนไม่ได้แล้วพวกมันเอา Black Spot มาให้ฉัน จำไว้นะ พวกมันมาตามหาหีบไม้ของฉันอยู่ แกก็ขึ้นม้าไปสิแกขี่ม้าของฉันได้ไหม งั้นแกก็ขึ้นม้าไปแล้วไปหาไอ้หมออ่อนหัดนั่น แล้วก็บอกให้เขา รวมตัวทุกคนเลย พวกผู้พิพากษาแล้วก็คนอื่นๆให้มาเจอกันที่โรงเตี๊ยมเพราะว่าคนพวกนั้นคือลูกเรือเก่าของฟลินทั้งหมดเลย ฉันเคยเป็นต้นหนเรือคนแรกของฟลิน และฉันก็เป็นคนเดียวที่รู้ที่ตั้งของสมบัติเขาให้มันกับฉันที่สวานา ตอนที่เขากำลังจะตาย เหมือนกับที่ฉันกำลังจะเป็นตอนนี้ แต่แกห้ามบอกเรื่องนี้ จนกว่าพวกมันจะเอา Black Spot มาให้ฉันนะหรือจนกว่าแกจะเจอไอ้ Black Dog นั่นอีกครั้งหรือคนเรือขาเดียว จิม คนหลังสุดนั่นน่ะสำคัญที่สุดรู้ไหมผมก็เลยถามเขาไปว่าแล้วไอ้ Black Spot น่ะมันคืออะไรหรอครับกัปตันเขาก็ตอบมาว่า มันก็คือหมายเรียกนะเพื่อน ฉันจะบอกแก ถ้าพวกมันเอามาให้ แกต้องคอยสังเกตการให้ดีนะจิม แล้วฉันจะแบ่งให้แกเท่าๆกันเลย ฉันสัญญาแล้วเขาก็พูดต่อไปอีกสักพักด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงลงเรื่อยๆแต่ไม่นานหลังจากที่ผมให้ยาเขาเขาก็หลับยาวไปเลยเหมือนคนหมดสติผมก็เลยปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวผมไม่รู้ผมจะทำยังไงต่อไปบางทีผมอาจจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณหมอฟังผมกลัวว่ากัปตันจะเสียใจที่บอกความลับแล้วก็จะมาฆ่าผมแต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผันพ่อของผมเสียชีวิตอย่างกระทันหันในเย็นวันนั้นและทำให้ทุกอย่างต้องถูกพักเอาไว้ก่อนความเศร้าโศกของเราการมาเยี่ยมของเพื่อนบ้านการเตรียมงานศพและงานทั้งหมดของโรงเตี๊ยมที่ต้องดำเนินต่อไปทำให้ผมยุ่งจนแทบไม่มีเวลาคิดถึงกัปตันเลย เช้าวันต่อมาเขาก็ลงมาข้างล่างตามปกติแล้วก็กินข้าวเหมือนเดิมถึงแม้จะกินได้น้อยลงแต่ผมก็เกรงว่าเขาจะดื่มเหล้ารัมมากกว่าปกติเพราะเขาเทจากบาร์เองพร้อมกับทำหน้าบึ้งแล้วก็พ่นลมหายใจใส่ซึ่งไม่มีใครกล้าขัดขวางเขาเลยในคืนก่อนงานศพเขาก็เมาไม่ต่างจากเดิมแล้วมันก็น่าตกใจมาก ที่ต้องได้ยินเขาร้องเพลงโจรสลัดเก่าๆที่น่าเกลียดในโรงเตี๊ยมที่กำลังเศร้าถึงแม้เขาจะอ่อนแอแค่ไหนเราทุกคนก็ยังกลัวความตายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากเขาแล้วคุณหมอก็มีเคสฉุกเฉินที่ไกลออกไปหลายไมล์ทำให้เขาไม่ได้มาที่โรงเตี๊ยมอีกเลยหลังจากที่พ่อของผมเสียชีวิตผมบอกไปแล้วว่ากัปตันอ่อนแอลงเรื่อยๆแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะยิ่งอ่อนแอมากกว่าที่จะฟื้นตัวเขายังคงปีนบันไดขึ้นลงเดินจากโรงเตี๊ยมไปที่บาร์แล้วก็กลับมาบางครั้งก็โผล่หน้าออกไปสูดกลิ่นทะเลแล้วก็ต้องจับกำแพงเพื่อพยุงตัวเองไว้แล้วก็หายใจหอบเหมือนกับคนที่กำลังปีนภูเขาชันๆเขาไม่เคยพูดกับผมเป็นพิเศษเลยแล้วผมก็เชื่อว่าเขาเกือบลืมเรื่องที่เคยบอกผมไปหมดแล้วด้วยแต่เขาก็กลับมีอารมณ์ร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมถึงแม้ว่าเขาจะอ่อนแอลงก็ตามเขามีนิสัยน่ากลัวที่ชอบหยิบดาบสั้นออกมาแล้วก็วางมันบนโต๊ะตอนที่เขาเมาแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สนใจคนรอบข้างน้อยลงและดูเหมือนจะจมอยู่ในความคิดของตัวเองมากกว่าบางครั้งเราก็แปลกใจมากที่อยู่ๆเขาก็ร้องเพลงรักแบบบ้านๆที่เขาคงเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนเด็กก่อนที่จะออกทะเล เรื่องราวก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนถึงบ่ายสามโมงของวันหลังงานศพซึ่งเป็นวันที่อากาศหนาวมากมีหมอกลงและน้ำค้างแข็งเกาะผมกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูด้วยความคิดถึงพ่ออย่างเศร้าๆทันใดนั้นผมก็เห็นใครบางคนเดินเข้ามาอย่างช้าๆเขาตาบอดแน่นอนเพราะเขาใช้ไม้เท้าเคาะนำทางข้างหน้ามีผ้าปิดตาสีเขียวผืนใหญ่คลุมดวงตาแล้วก็จมูกไว้ส่วนท่าเดินก็งอตัวเหมือนคนแก่หรือว่าคนอ่อนแอเขาสวมเสื้อคลุมเก่าๆที่ขาดวิ่นแล้วก็มีฮู้ดทำให้เขารูปร่างบิดเบี้ยวไปหมดผมไม่เคยเห็นใครที่ดูน่ากลัวเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตเขาหยุดอยู่ไม่ไกลจากโรงเตี๊ยมแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกๆว่ามีเพื่อนคนไหนใจดีช่วยบอกชายตาบอดคนนี้หน่อยได้ไหมที่เสียสายตาอันมีค่าไปในการปกป้องประเทศอังกฤษที่รัก แล้วพระเจ้าอวยพรให้พระเจ้าจอร์จด้วย ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ผมก็เลยบอกไปว่าคุณอยู่ที่ Admiral Benbow อ่าวแบล็กฮิลล์ครับ ชายตาบอดคนนั้นก็พูดเสียงแผ่วๆว่า ฉันได้ยินเสียงเด็กแกยื่นมือมาให้ฉันหน่อยสิหนุ่มน้อยใจดีแล้วพาฉันเข้าไปข้างในแล้วผมก็ยื่นมือออกไปแล้วไอ้สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่พูดด้วยเสียงอ่อนหวานที่ไม่มีดวงตานั่นก็คว้ามือผมไว้แน่นเหมือนคีมเหล็กผมตกใจมากจนพยายามจะดึงมือกลับแต่ชายตาบอดดึงผมเข้ามาหาตัวเขาด้วยแขนข้างเดียวแล้วก็บอกว่าเอาล่ะหนุ่มน้อยพาฉันเข้าไปหากัปตันหน่อยผมก็เลยบอกเขาไปว่า เออคุณครับผมสาบานเลยผมไม่กล้าชายตาบอดก็ยิ้มเยาะแล้วก็บอกว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองพาฉันเข้าไปซะไม่งั้นฉันจะหักแขนแกแล้วเขาก็บิดแขนของผมอย่างแรงจนผมร้องออกมาผมก็เลยบอกเขาว่าโอ้ยคุณครับคือผมหมายถึงเพื่อตัวคุณเองนะครับกัปตันเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขานั่งอยู่พร้อมกับดาบสั้นที่ถอดออกจากฝักมีสุภาพบุรุษอีกคนผมยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อเขาก็พูดแทรกว่ามานี่เดินผมไม่เคยได้ยินเสียงที่โหดร้ายเย็นชาแล้วก็น่าเกลียดเท่านี้มาก่อนเลยมันทำให้ผมกลัวยิ่งกว่าความเจ็บปวดซะอีกผมจึงเริ่มทำตามที่เขาสั่งทันทีผมเดินเข้าไปในร้านตรงไปที่ห้องนั่งเล่นที่กัปตันเมาเหล้าคนนั้นนั่งอยู่ชายตาบอดจับผมไว้แน่นด้วยมือเหล็กข้างนึงแล้วก็พยุงน้ำหนักตัวเกือบทั้งหมดของเขาเอาไว้บนตัวของผมจนผมแทบจะรับไม่ไหวแล้วก็บอกผมว่าพาฉันเดินตรงไปหาเขาแล้วพอเห็นเขาแล้วแกก็ตะโกนว่าเพื่อนของแกมาหาแล้วบิล ถ้าแกไม่ทำฉันจะทำแบบนี้แล้วเขาก็บิดแขนของผมจนผมคิดว่าตัวเองจะสลบไปเลยเพราะความหวาดกลัวชายตาบอดคนนี้มันก็เลยทำให้ผมลืมความกลัวกัปตันไปหมดสิ้นพอผมเปิดประตูห้องนั่งเล่นผมก็ตะโกนคำที่เขาสั่งด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือกัปตันที่น่าสงสารเงยหน้าขึ้นมา แล้วเพียงแค่เขามองความเมาของเขาก็หายไปจากตัวเขาจนตาค้างสีหน้าของเขาไม่ได้แสดงถึงความกลัวมากนักเท่ากับความเจ็บป่วยอย่างร้ายแรงเขาทำท่าจะลุกขึ้นแต่ผมไม่เชื่อว่าเขามีกำลังพอที่จะทำได้ชายตาบอดก็เลยพูดว่าเบลนั่งอยู่ตรงนั้นแหละถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่ฉันก็ได้ยินเสียงของแกขยับนิ้วธุรกิจก็คือธุรกิจยื่นมือซ้ายของแกออกมาหนุ่มน้อยจับข้อมือซ้ายของเขาแล้วเอามาใกล้ๆมือขวาของฉันเราทั้งคู่ก็ทำตามคำสั่งของเขาอย่างเคร่งครัดผมเห็นเขาหยิบอะไรบางอย่างจากมือที่ถือไม้เท้าแล้วก็วางไว้บนฝ่ามือของกัปตันซึ่งกัปตันก็รับมันไว้ทันทีเสร็จแล้วชายตาบอดพูดและในขณะที่เขาพูดเขาก็ปล่อยมือจากผมทันทีแล้วด้วยความแม่นยำและรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเขาก็เดินออกไปที่ถนนในขณะที่ผมยังยืนนิ่งอยู่ผมก็ได้ยินเสียงไม้เท้าของเขาเคาะเคาะเคาะแล้วก็ดังแผ่วไปเรื่อยๆในระยะไกลมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่ผมกับกัปตันจะกลับมามีสติอีกครั้งแต่แล้วในเวลาเดียวกันผมก็ปล่อยข้อมือของกัปตันส่วนเขาก็ดึงมือกลับมาแล้วก็มองไปที่ฝ่ามืออย่างรวดเร็วแล้วเขาก็ร้องว่าสิบโมง หกชั่วโมงเราจะทำยังไงได้แล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนในขณะที่เขาลุกขึ้นยืนเขาก็เซไปเซมาเล็กน้อยเอามือจับที่คอยืนโซเซอยู่ครู่นึงแล้วก็ล้มลงไปบนพื้นหน้าคว่ำพร้อมกับมีเสียงแปลกๆดังขึ้นผมวิ่งไปหาเขาทันทีพร้อมกับร้องเรียกแม่แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป กัปตันเสียชีวิตแล้วครับด้วยโรคหลอดเลือดในสมองอย่างรุนแรงมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่ผมจะเข้าใจเพราะผมไม่เคยชอบชายคนนี้เลยถึงแม้ว่าช่วงหลังผมจะเริ่มสงสารเขาแล้วก็ตามแต่ทันทีที่ผมเห็นว่าเขาเสียชีวิตแล้วผมก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดและนี่คือการตายครั้งที่สองที่ผมได้เจอทั้งๆที่ความเศร้าครั้งแรกยังคงสดใหม่ในใจของผมอยู่เลย ตอนที่สี่ The Sea Chest หีบปริศนาขุมทรัพย์หรือคำสาป หลังจากที่กัปตันเสียชีวิตผมก็ไม่รอช้าที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังซึ่งผมก็คิดว่าผมควรจะบอกแม่ไปตั้งนานแล้วล่ะครับแล้วเราสองคนก็รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายสุดๆเงินของกัปตันถ้าเขามีก็ควรจะเป็นของเราบ้างแต่คงไม่มีทางที่ลูกเรือของกัปตันโดยเฉพาะไอ้สองคนที่เราเจออย่างแบล็กด็อกกับชายตาบอดจะยอมให้เงินที่พวกเขาต้องการไปจ่ายหนี้ให้คนตายหรอกตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าจะออกไปขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเราก็เลยวิ่งออกไปในตอนเย็นที่อากาศหนาวแล้วก็มีหมอกลงโดยที่ไม่มีแม้แต่หมวกหมู่บ้านอยู่ห่างไกลออกไปไม่กี่ร้อยเมตรแต่อยู่คนละด้านกับทางที่ชายตาบอดมาซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างเราวิ่งไปตามถนนแค่ไม่กี่นาทีแต่ก็ต้องหยุดเป็นระยะเพื่อเงี่ยหูฟังแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรผิดปกติเลยตอนที่เราไปถึงหมู่บ้านไฟจากตะเกียงก็เริ่มส่องมาแล้วและผมก็ไม่มีวันลืมเลยว่าผมดีใจแค่ไหนที่เห็นไฟพวกนั้น แต่กลายเป็นว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะได้รับจากที่นั่นเพราะให้ตายสิครับไม่มีใครยอมกลับไปกับเราที่โรงเตี๊ยมเลยสักคนยิ่งเราเล่าเรื่องให้พวกเขาฟังมากเท่าไหร่ทุกคนก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเท่านั้นชื่อของกัปตันฟลินต์ถึงแม้มันจะแปลกสำหรับผมแต่ก็เป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้านและมันก็ทำให้พวกเขากลัวมากๆเลย สรุปก็คือถึงแม้เราจะหาคนที่ขี่ม้าไปบอกคุณหมอได้แต่ก็ไม่มีใครเลยสักคนที่ยอมมาช่วยเราปกป้องโรงเตี๊ยมเขาบอกว่าความขี้ขลาดมันจะแพร่กระจายได้แต่การโต้เถียงก็ทำให้คนกล้าได้เหมือนกันพอทุกคนพูดจบแม่ของผมก็ลุกขึ้นมาพูดเธอบอกว่าจะไม่ยอมเสียเงินที่ควรจะเป็นของลูกชายที่ไม่มีพ่อคนนี้ไปเด็ดขาดว่าถ้าไม่มีใครกล้าจิมกับฉันนี่แหละจะกล้า เราจะกลับไปทางเดิมแล้วก็ไม่ต้องขอบคุณสำหรับผู้ชายใจเสาะแบบพวกแกหรอกเราจะเปิดหีบใบนั้นให้ได้ถึงจะตายก็ตาม แน่นอนครับว่าผมจะไปกับแม่แล้วพวกเขาก็ร้องออกมาด้วยความตกใจในความบ้าบิ่นของเราแต่ก็ยังไม่มีใครยอมไปกับเราอยู่ดีสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็แค่ให้ปืนที่บรรจุกระสุนแล้วมาให้ผมแล้วก็บอกว่าจะเตรียมม้าไว้ให้ถ้าเราต้องหนีส่วนเด็กคนนึงก็รีบควบม้าไปบอกคุณหมอให้มาช่วยหัวใจของผมเต้นแรงมากตอนที่เราสองคนเดินเข้าไปในความมืดมิดของยามค่ำคืนเพื่อเสี่ยงอันตรายในครั้งนี้พระจันทร์เต็มดวงกำลังขึ้นแล้วก็ส่องแสงสีแดงๆผ่านหมอกจางๆและนั่นยิ่งทำให้เราต้องรีบเพราะอีกไม่นานทุกอย่างก็จะสว่างเหมือนตอนกลางวันการเดินทางของเราจะถูกเปิดเผยให้คนที่คอยจับตามองเห็นเราเดินไปตามแนวรั้วอย่างเงียบๆแล้วก็รวดเร็วเราไม่เห็นหรือได้ยินอะไรที่ทำให้เรากลัวมากขึ้นเลยจนกระทั่งเราปิดประตูโรงแรมได้แล้วผมรีบลั่นกุญแจทันทีเรายืนหอบอยู่ครู่หนึ่งในความมืดไม่มีใครอยู่เลยนอกจากพวกเราซึ่งอยู่ในโรงเตี๊ยมพร้อมกับศพของกัปตันจากนั้นแม่ก็จุดเทียนที่บาร์แล้วเราก็จับมือกันเดินไปที่ห้องนั่งเล่นเขายังคงนอนอยู่ท่าเดิมพวกเราหงายหน้าเขาขึ้นตาของเขาเปิดกว้างและแขนข้างนึงก็ยื่นออกไปแม่กระซิบบอกผมว่าดึงม่านลงมาจิมพวกเขาอาจจะแอบดูอยู่ข้างนอกก็ได้แล้วตอนนี้เราต้องเอากุญแจมาแต่ใครจะกล้าแตะตัวเขาบ้างล่ะ <laughs> แม่ของผมพูดพร้อมกับสะอื้นเบาๆผมรีบทรุดตัวลงคุกเข่าทันทีบนพื้นใกล้ๆมือของเขามีกระดาษกลมๆเล็กๆที่ถูกทำให้เป็นสีดำด้านหนึ่งผมไม่สงสัยเลยว่านี่คือหมายเรียกมรณะหรือว่า Black Spot ผมหยิบขึ้นมาดูก็เจอข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือที่สวยงามแล้วก็ชัดเจนอีกด้านหนึ่งว่าแกมีเวลาถึงสี่ทุ่มคืนนี้ผมรีบบอกกับแม่ว่าเขามีเวลาถึงสี่ทุ่มครับแม่และทันทีที่ผมพูดนาฬิกาเก่าของเราก็เริ่มตีบอกเวลาเสียงที่ดังขึ้นมาทำให้เราตกใจมากแต่ข่าวดีก็คือมันเพิ่งจะหกโมงเย็นเท่านั้นเอาละจิมกุญแจอยู่ที่ไหนกุญแจอยู่ที่ไหน ผมก็เลยล้วงกระเป๋าของกัปตันทีละข้างมันมีเหรียญเล็กๆไม่กี่เหรียญยาสูบมีดพับเข็มทิศและกล่องไฟนั่นคือทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าผมเริ่มจะหมดหวังแล้วแม่ก็เลยพูดว่าบางทีมันอาจจะอยู่รอบๆคอก็ได้นะผมก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วก็ฉีกเสื้อของเขาตรงคอแล้วก็เป็นอย่างที่คิดมันห้อยอยู่กับเชือกเส้นหนึ่งผมตัดมันออกด้วยมีดพับของเขาแล้วในที่สุดเราก็ได้กุญแจมา เรามีความหวังขึ้นมาทันทีแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนไปที่ห้องเล็กๆที่เขาพักอยู่และเป็นที่ที่หีบของเขาวางอยู่ หีบใบนั้นก็เหมือนหีบของกะลาสีทั่วไปครับมีอักษร บี ถูกเผาไว้บนฝา มีมุมแล้วก็ถูกทุบแล้วก็แตกหักจากการใช้งานที่หนักหน่วงมาอย่างยาวนานแม่ผมก็บอกว่าส่งกุญแจมา และถึงแม้ว่ากุญแจจะฝืดมากแต่แม่ก็หมุนมันออกมาแล้วก็เปิดฝาหีบได้ในพริบตามีกลิ่นยาสูบกับน้ำมันดินอบอวนออกมาจากข้างในแต่ข้างบนสุดมีแค่ชุดเสื้อผ้าอย่างดีแม่บอกว่าชุดพวกนี้ไม่เคยถูกใส่เลยสักครั้งข้างล่างนั่นก็เป็นของจิปาถะเครื่องวัดมุมกระป๋องดีบุกยาสูบหลายแท่งปืนพกสวยๆสองกระบอกแท่งเงินนาฬิกาเก่าแล้วก็เปลือกหอยแปลกๆอีกหลายอันข้างล่างสุดมีเสื้อคลุมเรือเก่าๆที่เป็นสีขาวจากเรือทะเลแม่ดึงมันขึ้นมาอย่างหงุดหงิดแล้วเราก็เจอของสองอย่างสุดท้ายที่อยู่ในหีบห่อที่ห่อด้วยผ้ากันน้ำมันดูเหมือนกระดาษและถุงผ้าใบที่ให้เสียงกริ๊งกริ๊งของเหรียญทองเมื่อเราแตะมันแม่ของผมก็เลยพูดว่าฉันจะแสดงให้พวกคนโกงนั่นเห็นว่าฉันเป็นคนซื่อสัตย์ฉันจะเอาแค่เงินที่ฉันควรได้ถือกระเป๋านี่ไว้แล้วเธอก็เริ่มนับเงินที่กัปตันค้างเราจากถุงของกะลาสีใส่ในกระเป๋าที่ผมถืออยู่ มันเป็นงานที่ยาวนานแล้วก็ยากมากเพราะเหรียญมีหลายประเทศเลยแล้วก็หลายขนาดมากมันปะปนกันไปหมดส่วนเหรียญกินีนั่นมีน้อยที่สุดและแม่ก็รู้วิธีนับเงินจากเหรียญพวกนี้เท่านั้นตอนที่เรานับได้ครึ่งทางผมก็เอามือแตะแขนแม่ทันทีเพราะในอากาศที่เงียบสงัดและหนาวเย็นผมได้ยินเสียงที่ทำให้หัวใจของผมเต้นแรงจนแทบจะออกมาจากนอกอกเสียงไม้เท้าของชายตาบอดที่เคาะเคาะ เคาะบนพื้นถนนที่แข็งเป็นน้ำแข็งมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและในขณะที่เรานั่งกลั้นหายใจแล้วเสียงมันก็มาเคาะที่ประตูโรงเตี๊ยม จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงบิดลูกบิดประตูแล้วก็เสียงสลักที่สั่นเหมือนไอ้คนบ้าคนนั้นพยายามจะเข้ามาแล้วก็มีความเงียบอยู่นานทั้งข้างในและข้างนอกในที่สุดเสียงเขาก็กลับมาดังอีกครั้งและด้วยความดีใจจนบรรยายไม่ถูกมันก็ดังแผ่วลงไปเรื่อยๆจนเราไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลยผมก็เลยกระซิบกับแม่ว่าแม่เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดแล้วเราก็ไปกันเถอะเพราะผมมั่นใจ ว่าประตูที่ล็อกอยู่จะต้องทำให้พวกเขาสงสัยแน่ๆแต่แม่ถึงแม้จะกลัวมากเธอก็ไม่ยอมเอาไปเกินกว่าที่เราควรจะได้เธอบอกว่ามันยังไม่ถึงเจ็ดโมงดีเลยเธอรู้ว่าสิทธิ์ของเธอคืออะไรและเธอก็ต้องได้มันแต่เธอก็ยังคงเถียงกับผมอยู่ตอนที่มีเสียงผิวปากเบาๆดังขึ้นจากบนเนินเขา แค่เสียงนั้นก็พอแล้วสำหรับเราสองคนแม่ก็เลยรีบลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเอาเท่าที่เอาได้นี่แหละ ผมก็รีบห่อผ้ากันน้ำมันขึ้นมาแล้วก็บอกว่างั้นผมจะเอาอันนี้ไปแทนก็แล้วกันในพริบตาต่อมาเราก็คลำทางลงบันไดไปในความมืดทิ้งเทียนไขไว้ข้างๆหีบที่ว่างเปล่าและในพริบตาต่อมาเราก็เปิดประตูแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาเราออกมาได้ทันเวลาพอดีหมอกกำลังจางลงอย่างรวดเร็วพระจันทร์ส่องแสงสว่างบนเนินเขาสองข้างทางแล้วแต่แค่นั้นมันยังไม่พอเพราะมันมีเสียงฝีเท้าหลายคนกำลังวิ่งมาทางเราและพอเรามองย้อนกลับไปก็เห็นแสงไฟที่ส่องไปมาและกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มนั้นถือตะเกียงอยู่แม่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอาเอานี่ไปจิมเอาเงินนี้ไปแล้วก็รีบวิ่งไปแม่จะเป็นลมแม่จะเป็นลมแล้วผมคิดว่าเราทั้งคู่ต้องไปไม่รอดแน่ๆเราอยู่ที่สะพานเล็กๆผมก็เลยช่วยแม่ที่กำลังโซเซไปที่ขอบตลิ่งแล้วเธอก็ถอนหายใจแล้วก็ล้มลงมาไหล่ผมผมไม่รู้ว่าผมเอาแรงมาจากไหนแต่ผมก็ลากเธอลงไปที่ตลิ่งแล้วก็ไปอยู่ใต้ซุ้มสะพานผมพาเธอไปไกลกว่านั้นไม่ได้แล้วเพราะสะพานมันต่ำเกินไปเราก็เลยต้องอยู่ที่นั่นแม่ของผมแทบไม่มีอะไรกำบังเลยแล้วเราสองคนก็ได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่โรงเตี๊ยม เอาละค่ะจบตรงนี้นะตื่นเต้นเหมือนกันนะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะงั้นเดี๋ยวไปฟังต่อกันคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ